สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน โหลดแอปฟรีนะฮะ ของ Android นะครับ เฉพาะสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะว่ามัน โหลดแอปฟรีได้นะสำหรับคนไม่รู้นะครับ ก็ เข้าแอปนี้เลยครับ เนี่ยครับ เข้าไปเลย ส่วนแอปนี้นะฮะไฟล์เดี๋ยวผมจะ หาไฟล์โหลดให้นะครับ โหลดใน 4share ก็ได้นะครับ ก็ โหลดใน 4share ได้นะฮะแต่ มันจะ หายากนะไฟล์พวกนี้จะหายากแต่สำหรับ คนที่อยากได้ผมจะปล่อยไฟล์โหลดไว้ให้นะครับ ก็ โอ้เข้าไปจะโหลดเลย เดี๋ยวยกเว้นสัก เกมหนึ่งที่คุณคิดว่า เสียตังค์นะฮะ สำหรับโหลดเกมหรือโหลดแอปก็แล้วแต่คุณเลย ก็โอเคยกสักเกมหนึ่งครับ เกมอะไรอ่ะ คิดไม่ออกเอาแอปนี้แล้วกันเนาะ Dead Space นะฮะ หรือ Dead Spawn นี่ครับ ก็มันเป็นเกมเสียตังค์นะฮะ ในนู้นเขา นะฮะของ Android ฟรีนะฮะ นี่ฮะ เกมเสียตังค์เราสามารถโหลดหรือติดตั้งอะไรได้เลย โหลดแล้วติดตั้งได้เลยนะฮะ เราไม่ต้องรอมัวรออะไร ยากลำบากนะครับผม ส่วน คนที่ ไม่รู้ว่า 100% หรือเปล่านะฮะ ก็บางไฟล์นะฮะ คุณต้องระวังก่อนนะฮะ สำหรับ ถ้าอันบนนี่ไม่ใช่นะฮะ นี่อันบนนี่ Despec เนี่ยไม่ใช่ คุณกด ค้นหาร้านค้าอื่นนะฮะ มันก็จะเข้าในเว็บให้ครับ คุณจะเลือกเบราว์เซอร์อะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ นะฮะ มันจะค้นหาให้ครับ นี่ครับ กระตุกนะก็ ตุกหน่อยก็ขออภัยด้วย นะฮะ นี่ครับ อันแรกเลย Despec นะฮะ เข้าไปดูว่าใช่หรือเปล่า ต้องดูจากความจำหลักมันด้วยนะฮะ ถ้าความจำน้อยๆเนี่ย คือมันไม่ใช่แน่นอนครับ มันไม่ใช่ตัวเต็มของเกมนี้ครับ นะฮะ ต้องดูจากความบรรจุ นะฮะ เหมือนจะไม่ใช่ของแท้ละอันนี้ แต่ก็เป็นเกมเสียตังค์นะฮะ สามารถโหลดฟรีได้ โหลดฟรีได้จริงๆ เสียตังค์มาก แอปนี้ก็เป็นขึ้นชื่อระดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรฮะ วันนี้ก็มาสอนเฉยๆสำหรับคนไม่รู้นะฮะ ถ้าใครรู้แล้วก็ รู้แล้วก็รู้ รู้แล้วก็ ของคุณ ครับ ถ้าคนไม่รู้ก็มาดูได้นะฮะ ก็ มันโหลดช้านะ ผมก็จะไปติดตั้งเกมนี้ซะหน่อย อยากเล่นมากเลย สำหรับคนอยาก ใครอยากให้ผมรีวิวเกมไหน เม้นได้ครับ และอยากให้ผมเล่นเกมไหนโชว์เม้นได้อีกทีครับ สามารถเม้นหรือบอกอะไรได้กล่าวขานได้นะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ ส่วนไฟล์โหลดเดี๋ยวผมส่งไปให้นะฮะ ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ไฟล์โหลดก็ โอเคครับ วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ บาย